หลายๆ คนกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นอีกแห่งหนึ่งในภาคอีสาน คลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา แบบ One Day Trip อำเภอปักธงชัยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย มีความงดงามเพียบพร้อมรอให้ทุกท่านไปสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มดอกไม้ เขื่อนลำพะเพิง ร้านนั่งชิลท่ามกลางทุ่งนา หรือจะเป็นการสักการะวัดเก่าแก่อันเงียบสงบ ก็มีครบทั้งหมดเลยค่ะ รับรองเลยว่าถ้าคุณได้ไปจะต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอน ตามไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มสถานที่แรกกันเลยค่ะ ตอนเช้าๆแบบนี้เราต้องแวะเติมพลังกันก่อน เราจะไปรับประทานอาหารร้านดังที่ห้ามพลาด เวลามาปักธงชัย นั่นก็คือร้านป้านิดผัดหมี่โคราช ซึ่งมีเมนูที่น่าสนใจ และยังเป็นสูตรเด็ดโบราณอีกด้วย โดยของขึ้นชื่อของร้านก็คือผัดหมี่โคราช และผัดไทย ซึ่งใช้เส้นหมี่จากบ้านตะคุ ที่มีความเหนียวนุ่มปรุงรสแบบเรียบง่าย เครื่องอาจจะไม่เยอะ แต่ทรงพลังในรสชาติ เปรี้ยวหวานเค็มถูกใจผู้ลิ้มลอง นอกจากนี้ยังมีราดหน้า และลูกชิ้นพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดเฉพาะของทางร้าน ร้านจะอยู่ที่ตลาดปักธงชัย มุมถนนประชาพัฒนา อยู่ฝั่งเดียวกับธนาคารธกส สาขาปักธงชัย ใครที่ผ่านมาก็ลองแวะมารับประทานกันได้ค่ะ หลังจากเติมพลังกันแล้ว เราเดินทางไปกันต่อที่วัดม่วงสาน้อยกันค่ะ เป็นวัดที่มีความสงบร่มเย็น เหมาะสำหรับการทำบุญพักผ่อน และท่องเที่ยวเชิงอารยธรรมอย่างยิ่งค่ะ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธชนะมาร พระพุทธมงคลสายยาน หลวงพ่อทันใจ ให้ทุกท่านได้กราบสักการะกันอีกด้วยค่ะ โดยการเดินข้ามสะพานบุญ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลนกออก อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา การเดินทาง สี่แยกลำพะเพิง เลี้ยวซ้ายเส้นทางสาย ยี่สิบสี่ ปักธงชัยโชคชัย และเลี้ยวขวาบ้านนกออก เข้าไปประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรค่ะ เมื่อขับเข้ามาอีกนิด จะเป็นวัดโคกศรีสะเกษ เย็นดินแดนถิ่นโคราชคำชะโนด วัดนี้เป็นวัดเก่าโบราณ มีเสมาอายุ สองพัน ปี มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ร่มรื่นสวยงาม ซึ่งทางเข้าจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นในราวพศ สองพันสามร้อยสามสิบสอง สถานที่สำคัญได้แก่ พระอุโบสถที่มีหลังคาเป็นเรือนไทย รอบพระอุโบสถมีใบเสมาทำจากศิลาแลงจารึกภาษาขอม หอแจกหรือโรงทานที่มีภาพเขียนสีธรรมชาติที่เพดาน เป็นลายพันธุ์พฤกษาและสัตว์ตามจินตนาการ การเดินทางจากวัดม่วงสาน้อยเข้ามาอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ก็จะเจอวัดนี้แล้วค่ะ เที่ยงแบบนี้เรามาหาที่ดื่มกาแฟและรับประทานอาหารกลางวันกันก่อนค่ะ กับร้านสุดคูลท่ามกลางทุ่งนาพร้อมบาร์และคาเฟ่ที่แสนจะชิลไว้บริการ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลย นอกจากร้านตะขบปลาเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะกับการไปนั่งสบายๆ ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่น ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาและขุนเขา บรรยากาศร้านตกแต่งแบบโบโฮ มีมุมให้นั่งหลายมุม รวมถึงมีห้องพักไว้ค้างแรมอีกด้วย โดยที่พักมีทั้งหมดสี่ราคา เริ่มต้นที่ หกร้อย บาท แปดร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท และ สองพันสองร้อย บาท การเดินทางจากถนน สามศูนย์สี่ เลี้ยวขวาเข้าถนน สองสี่สองหนึ่ง ก่อนถึงเขื่อนลำพะเพิงประมาณ สาม กิโลเมตร ร้านอยู่ฝั่งขวามือติดคลองริมถนนค่ะ จากนั้นหากมาปักธงชัย ถ้าไม่ได้มาที่นี่ก็ถือว่ามาไม่ถึงค่ะ นั่นคือแลนด์มาร์คของอำเภอปักธงชัย จิมทอมสันฟาร์มกับเทศกาลดอกไม้บนพื้นที่ สองพัน ไร่ และผลงานศิลปะสุดอลังการที่หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ เตรียมชุดให้พร้อม ชวนตากล้องคู่ใจ แล้วขับรถไปลุยกันเลยค่ะ ในฤดูกาลเปิดจิมทอมสันฟาร์ม จะมีงานศิลปะแบบจัดวาง แสดงอยู่ตามจุดต่างๆ สลับกับทุ่งดอกไม้แสนสวย ให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาได้ถ่ายรูปและร่วมเรียนรู้ความหมายของผลงาน โดยธีมหลักของปีนี้ก็คือ ต่ำหูกแต้มผ้า เล่าอีสานผ่านงานทอ ซึ่งเป็นการนำเสนอความงดงามบนผืนผ้าของชาวอีสาน ผ่านผ้าพหวด และงานศิลปะในพื้นที่ฟาร์ม สะท้อนความเชื่อและวิถีชีวิตของชาวอีสานได้อย่างลึกซึ้งเลยค่ะ และมาต่อกันที่ลานฟักทองและทุ่งดอกไม้หลากสี เพลิดเพลินกับทุ่งดอกไม้หลากสี และตื่นตาตื่นใจไปกับฟักทองยักษ์ค่ะ หมู่บ้านอีสาน เรือนอีสานหรือบ้านเจ้าแม่นาคี ที่ใกล้สูญหายไปตามกาลเวลา และเปิดประสบการณ์ใหม่ในบริเวณคุ้มอีสานร่วมสมัย ที่เป็นสถานที่ถ่ายทำละคร เช่น นาคี กลิ่นกาสะลอง หมู่บ้านจิมทอมสัน เรียนรู้ภูมิปัญญาการผลิตผ้าไหมไทยคุณภาพส่งออกทั่วโลก ตลาดจิม ชิมและช็อปของดีมีคุณภาพจากจิมทอมสันฟาร์ม ทุ่งคอสมอส และลานศิลปินกันค่ะ ชมความงามของดอกไม้ และชื่นชมผลงานศิลปะจากศิลปินคนดังค่ะ หลังจากที่เราสนุกกับกิจกรรมถ่ายรูปเช็คอินที่จิมทอมสันฟาร์มกันแล้ว เราก็เดินทางไปกันต่อที่วัดป่าศรีโพธิญาณกันค่ะ และทุกท่านต้องร้องว้าวไปกับภูมิทัศน์อันสวยงาม เพราะวัดแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณภูเขาสูงเหนือสันเขื่อนลำพะเพิง ทำให้เป็นจุดชมวิวที่งดงามอีกแห่งหนึ่งอีกด้วยค่ะ นอกจากวิวทิวทัศน์แล้ว วัดป่าศรีโพธิญาณยังโดดเด่นด้วยพระพุทธรูปปางมารวิชัย สีทององค์ใหญ่ พระนามว่าพระพุทธศรีโพธิญาณ ด้านหลังองค์พระมีพระพุทธรูปองค์เล็ก หลวงพ่อทันใจ ซึ่งชาวบ้านนิยมมาขอพรโดยเชื่อว่าสำเร็จได้ดังใจค่ะ ยกเว้นการขอเรื่องความรักนะคะ เพราะเป็นเรื่องเดียวที่ไม่สมหวังค่ะ สถานที่สุดท้ายหลังจากที่เราขึ้นไปไหว้พระกันแล้ว เราจะแวะมาดูพระอาทิตย์ตกดินที่เขื่อนลำพะเพิงกันค่ะ ซึ่งเขื่อนลำพะเพิงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และมีชื่อเสียงเรื่องความสวยงามทางธรรมชาติที่โดดเด่นไม่แพ้กัน และเป็นเขื่อนเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่เงียบสงบสำหรับยืนชมวิวทิวทัศน์ อากาศดีเหมาะสำหรับการพักผ่อนค่ะ และยังเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงามไม่แพ้สถานที่อื่นๆอีกด้วย สุดท้ายก่อนจบคลิปแล้วขอลาไปกับภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินค่ะ วันหยุดนี้ใครที่อยากหาสถานที่ท่องเที่ยวแบบหนึ่งวัน ก็สามารถแวะมาเที่ยวที่ปักธงชัยได้ค่ะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ